สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงพาดหัวต่างประเทศที่เรียกได้ว่าสื่อต่างๆเนี่ยต่างคาดการเอาไว้ว่า Aquaman ภาค 2 Aquaman and the Lost Kingdom นั้นจะเปิดตัวได้แย่ยิ่งกว่า The Marvel นะครับ โดย The Marvel เนี่ยก็จัดได้ว่าเป็นหนังที่ย่ำแย่ที่สุดของ Marvel เลยถูกไหมนะครับ ของ MCU ทั้งหมดเลยนะ อันเนี้ยแย่ที่สุดแล้วเลยครับผม แต่ Aquaman เนี่ยมันก็ไม่ได้ดูจะแย่ถูกไหมเพราะว่าถ้าดูกันเนี่ย Aquaman ก็เป็นหนังที่ทำตังค์เยอะที่สุดของ DC ด้วย โดยมี Box Office ในภาคแรกเนี่ยสูงถึง 1,100 ล้านดอลลาร์เลยเลยครับ คือเยอะมากๆเลยนะครับผม แต่ทำไมกันกลับกลายเป็นว่าในภาคที่2เนี่ยสื่อเขาคาดการเอาไว้ว่า Aquaman เนี่ยดูจะออกมาไม่น่าประสบผลสำเร็จสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เปิดตัวได้ย่ำแย่ยิ่งกว่า The Marvel ซะอีก โดยคาดการเอาไว้ว่าเปิดตัวมาที่ Opening Weekend เนี่ยอยู่ที่ 40 ล้านดอลลาร์ ซึ่งน้อยกว่าฝั่งของ The Marvel ที่อยู่ที่ 46 ล้านดอลลาร์นะครับ ก็ถ้าเปิดตัวเป็นแบบนี้จริงเนี่ยโอกาสจะเจ๊งอ่ะก็สูงมากๆเลยเลยครับผม เพราะว่าการที่ Aquaman เนี่ยที่มี budget ในการสร้างอยู่ที่ราวๆ 215 ล้านดอลลาร์นะ ยังไม่ได้รวมการโปรโมท ซึ่งการโปรโมทเนี่ยก็ทำมาค่อนข้างน้อยแล้วล่ะ ไม่ได้โปรโมทอะไรหนักเท่าไหร่ แต่ตรงนี้เองเนี่ยการที่ Aquaman อ่ะจะ break even เลยเนี่ยเขาคาดการเอาไว้ว่าอยู่ที่ราวๆ 400 ล้านดอลลาร์ ซึ่งก็ยากมากๆเลยนะครับ ที่จะถึงตัวเลขตรงนั้นได้ เพราะในช่วงปีที่ผ่านมาเองเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นหนัง DC อย่าง The Flash เอง หรือว่า Blue Beetle เอง Black Adam Shazam ภาค 2 เนี่ย ก็เจ๊งกันเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยถูกไหมทำให้กระแส DC เนี่ยค่อนข้างจะตกต่ำเป็นอย่างมาก แล้วหนึ่งปัจจัยสำคัญเลยนอกจากหนัง DC เรื่องอื่นๆ ที่ทำออกมาได้แย่สุดๆแล้วเนี่ยนะครับไออีกอย่างหนึ่งสำคัญมากๆ คือระยะเวลาระหว่างภาคแรกกับภาค 2 ภาคแรก Aquaman เนี่ยโอ้โหออกมาสำเร็จถล่มทลายถูกไหมแต่ปัญหาก็คือมันออกมานานมากๆแล้วครับ จนเรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยลืมไปหมดแล้วนั่นเอง ว่าเฮ้ยเรื่องราวมันเป็นยังไงอะไรยังไงวะ ภาคแรกแม่งออกมาตั้งแต่ปี 2018 ตอนนี้ 2023 แล้วนะครับผมก็ผ่านเวลามาเนี่ยเรียกได้ว่า 5 ปีอ่ะเราก็ลืมภาคแรกกันไปแล้วทำให้คนเนี่ยเลิกอินกับความเป็นภาคแรกมาแล้ว และในช่วงระหว่าง 5 ปีที่ห่างกันเนี่ยกระแสของทาง Aquaman ก็ตกลงมาเรื่อยๆด้วยแถมยังมีปัญหาการถ่ายทำภายในอีกนะครับที่ต้องมาเปลี่ยนบทจากปัญหาของนักแสดงอย่างตัวของ Amber Heard ที่เรียกได้ว่าถูกลดบทออกไปเยอะมากๆ แต่ผมไปดูในหนังมาแล้ว หนังเองก็ยังมีบทของเธอมากกว่าที่ตัวของผมคิดเอาไว้นะครับแต่โดยรวมเนี่ยหลายๆปัจจัยมันไม่เอื้อด้วย แล้วก็กระแสหนังฮีโร่โดยรวมก็ปีนี้ถือได้ว่าเป็นปีที่ตกต่ำที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ ก็เลยทำให้หนัง Aquaman เนี่ยน่าจะทำกำไรได้ยากมากๆเลยเลยครับผม หรือพูดกันง่ายๆพูดกันตรงๆเลยว่าโอกาสจะเจ๊งเนี่ยสูงโคตรๆแล้ว DC เองเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะทิ้งทุกอย่างมาแล้วถูกไหมไอ้ DCU ที่ปั้นมาเนี่ยไปให้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่กับยุคของเจมส์กันกับจักรวาล DCU ซึ่งหลายๆคนก็คาดว่าพระเอกที่รับบทเป็น Aquaman อย่างตัวของเจสันมาโมอานั้นอาจจะได้เข้าร่วม แต่ไม่ได้ในฐานะของ Aquaman แล้วแต่จะเป็นโลโบซึ่งเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่า เหมาะกับ character ของเขามากกว่าการเป็นอควาแมนซะอีกนะครับผมลองดูโลโบสิครับเหมาะไหมล่ะตรงนี้เองก็น่าเสียดายเลยนะที่จากการคาดการณ์เขาคาดการณ์กันมาอย่างนี้คือผมไม่ได้คาดการณ์เองนะไม่ใช่ผมอคตินะผมก็อ่านตามข่าวนี่แหละเขาคาดการณ์กันมาว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างง้นอย่างนี้ก็ฟังคาดการณ์กันไปนะครับแต่มันก็มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นจริงแหละเพราะว่า performance ของหนัง DC เรื่องอื่นๆก็จะเป็นไปตามที่เขาบอกอะถูกไหมมันไม่ได้ออกมาดีอะมันก็ต้องยอมรับสภาพกันไปนะครับก็คิดว่าทาง Warner Brother เองเนี่ยก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วล่ะอันนี้ก็อยากจะให้มันจบๆไปเพราะว่ามันก็เป็นโปรเจกต์ที่เรียกได้ว่าแบบคาราคาซังมานานนะครับผมยังไงก็เอาใจช่วยด้วยก็แล้วกันหากใครอยากสนับสนุนทาง Warner Brother เนี่ยหรือว่าสนับสนุนแฟรนไชส์ Aquaman เองก็ไปรับชมกันได้แต่ตรงนี้ก็บอกไว้ก่อนว่ามันก็จบแล้วจริงๆคือมันไม่ได้มีต่ออะไรจะสนับสนุนให้ตายเขาก็ไม่ต่อเขาตัดทิ้งแล้วเริ่มใหม่อะถูกไหมแต่ก็ไปดูได้เพราะว่าหนังเองเนี่ยก็ไม่ได้แย่อะไรหนังให้อารมณ์เป็นแบบแฟนตาซีอารมณ์เหมือนเราดูแบบอินเดียนาโจนเวอร์ชันเป็นซูเปอร์ฮีโร่อะผมว่ามันก็บล็อกบัสเตอร์แล้วก็สนุกดีนะครับก็ถือได้ว่าไปดูเนี่ยไม่รู้สึกเสียตังค์นะครับผมเพราะว่าหนังลักษณะนี้เองแล้วด้วยความบล็อกบัสเตอร์เนาะมันเน้นแบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมเน้นแบบเห็นฉาก CG อลังการเพราะฉะนั้นเราควรไปดูจอใหญ่ๆไงผมก็เลยมองว่าหนังแบบนี้มันเหมาะแก่การที่จะไปดูในโรงภาพยนตร์นะครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปสนับสนุนวงการหนังฮีโร่ด้วยการไปดูแต่เนี้ยเราก็เรียนกันตามตรงว่าถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยสนับสนุนไปมันก็ไม่ได้ไปต่ออยู่ดีอ่ะก็อาจจะไม่ต้องไปดูก็ได้อันนี้พูดกันตรงๆเลยแต่ถามผมเองผมก็รู้สึกว่าหนังมันไม่ได้แย่ขนาดที่แบบว่าจะไม่ดูเลยแต่ถามว่ายอดเยี่ยม10เต็ม10ไหมก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่โดยรวมแล้วไปดูก็ไม่ได้รู้สึกเสียตังค์ผมให้คะแนนอยู่ที่7เต็ม10นะครับและนี่ก็คือเหตุผลที่ต่างประเทศเขาพูดกันว่าเนี่ยอควาแมนอ่ะมันน่าจะเปิดตัวออกมาไม่ดีสักเท่าไหร่แล้วก็อนาคตเนี่ยดูจะไปได้ไม่สวยสักเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ